สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ สาวเมืองสิงห์เอาภาพบรรยากาศยามเย็นๆมาฝากนะคะ บรรยากาศยามเย็นๆที่บ้านเรานะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่สบายตาสบายใจมากๆเลยนะคะ นี่เป็นหญ้าส่วนที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะ ยังไม่ได้โกยที่ส่วนที่ตัดออกไปให้แพะเนาะ ก็จะเป็น ต่างสีกันไปเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูเจ้าแมวนำโชค มันดื้อมากเลยนะ ขึ้นบนหลังคาแล้วก็ลงไม่ได้ ร้องให้ช่วยนะ นี่นะคะพี่ๆดู เจ้านำโชค มองเห็นไหมคะ มองเห็นนำโชคไหม <laughs> ทุกท่านมองเห็นนำโชคไหม นำโชคตัว กลมกลืนกับหลังคาเลยเนาะสี ลงมา ทำยังไงจะลงมาได้ ไปลงทางที่นำโชคขึ้นสิ บรรยากาศยามเย็นๆที่บ้านสาวเมืองสิงห์ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆ นี่แหละ ขึ้นทางไหนไม่ไปลงทางนั้นเนาะ บรรยากาศยามเย็น ก็จะประมาณนี้ ดูเจ้านำโชคเขาร้องให้ช่วยนะ ช่วยด้วยช่วยด้วยใช่ไหมช่วยนำโชคหน่อย มาสิลงมาสิลูก แล้วเขาก็จะวิ่งเล่นกันอยู่ข้างล่างนี่ก็มีนะคะ แต่นำโชคลงมาไม่ได้ทำยังไงดีนำโชคลงมาไม่ได้ทำยังไงลงมาแล้วไปลงทางข้างหลังทางที่โชคขึ้นไป บรรยากาศยามเย็นๆที่บ้านเรานะคะ เอาภาพบรรยากาศมาฝาก บรรยากาศยามเย็นดูถุงทองเขาก็ไปวิ่งเล่น เป็นสนามเด็กเล่นของแมวนะ <laughs> นี่นะคะ เขาก็จะวิ่งเล่นกันแบบสนุกสนานเลยนะคะ สนุกมาก ไม่มีอะไรให้ดูแล้วเนาะ พาแมวมาวิ่งเล่นกันแล้ว พาน้องแมวมาวิ่งเล่นจะเวียนหัวเนาะ ถ้าวิ่งตามน้อง วิ่งไปสนุกสนานนะคะ วิ่งสนุกสนาน นี่ก็เป็นถุงเงินนะคะ เขาก็วิ่งกันสนุกสนานอย่างนี้ทุกวันเลยนะ บรรยากาศยามเย็นๆ บ้านเราก็จะประมาณนี้นะคะ เวียนหัวกันไหมเอ่ย ขอบคุณนะคะ พี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ สามสิงห์ก็ไม่รู้จะถ่ายบรรยากาศแบบไหนให้พี่ๆได้รับชมกันแล้วเนาะ ก็ พามาชมน้องแมวบ้างอะไรบ้างไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเลิฟทุกไลค์ที่มอบให้นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้